ดีไซน์ใหม่ฝาปิดแบบใสนะครับนี่ครับตัวนี้จะเป็นแถบใสนะครับเห็นแผงวงจรด้านในครับ วันนี้จะมารีวิว Redmi Buds หก Active นะครับหูฟังรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Xiaomi ตัวนี้เลยนะครับ เรามาดูของในกล่องกันก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับก็จะมีตัวหูฟังนะครับ Redmi Buds หก Active นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็มีคู่มือนะครับเป็นภาษาไทยก็จะบอกการเชื่อมต่อบอกอะไรประมาณนี้ครับตัวนี้ไม่มีสายชาร์จแถมมาให้นะครับแต่มีช่องมาอีกแล้วนะครับเหมือน Redmi Buds สี่ Active เลยครับยังไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเอาออกไปนะครับมาดูวัสดุดีไซน์กันก่อนนะครับเคสตัวนี้จะออกแนวเหมือนกับ Redmi Buds ห้านะครับคือจะเป็นแบบเคสเปิดฝาหน้าใหญ่ๆแบบนี้นะครับแบนๆแต่ขนาดจะเล็กกว่านะครับทรงจะไม่มนเหมือน Redmi Buds สี่ Active นี่นะครับทรงจะไม่มนแบบ Redmi Buds สี่ Active นะครับด้านในจะมีแถบไฟเลดขนาดใหญ่ตัวนี้นะครับบอกสถานะด้านนอกแถวรูชาร์จก็จะมีไฟเลดเล็กๆตรงนี้เหมือนกันนะครับด้านขวาจะมีปุ่มสำหรับรีเซ็ตนะครับกดค้างไว้ประมาณห้าวินาทีก็จะรีเซ็ตการเชื่อมต่อนะครับตัวนี้นะครับกดค้างไว้นะครับตัวหูฟังจะเป็นแบบ earbud นะครับจะมีแถบใสตรงก้านนะครับหูฟังนี่ครับตัวนี้จะเป็นแถบใสนะครับเห็นไหมครับเป็นแถบใสมีบอกหูฟังซ้ายขวานะครับ L นะครับอันนี้เป็นตัว R นะครับอันนี้เป็นตัว L นะครับนี่นะครับเป็นตัว L เห็นแผงวงจรด้านในครับแล้วก็มี touch control อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับนี่ครับมีสัญลักษณ์บอกนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบ in-ear ลองดูตัวนี้กันก่อนนะครับจริงๆอ่ะตัวนี้มีสีสีนะครับที่วางขายมีสีฟ้าแบบของผมนี่นะครับแล้วก็มีสีชมพูแบบฝาใสนะครับแล้วก็มีสีขาวกับสีดำแบบฝาทึบนะครับหูฟังตัวนี้ใช้ driver ขนาด สิบสี่จุดสอง มิลลิเมตรนะครับก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่นะครับยังไงลองฟังเสียงกันดูก่อนนะครับ เสียงเท่าที่ฟังมาเนี่ยโดยรวมเนี่ยคือเสียงเท่ากันนะครับไม่เด่นไปทางไหนทางหนึ่งนะครับเสียงเบสจะนุ่มนะครับไม่บวมแบบ in-ear นะครับเสียงแหลมจะละเอียดดีนะครับเสียงกลางมีคนพูดร้องชัดนะครับแนวเพลงนี่เหมาะกับหลายๆแนวเลยนะครับเช่นป๊อปพวกร็อก อาร์ แอนด์ บี อิเล็กทรอนิกส์อะคูสติกได้หมดนะครับลองดูหนังบน YouTube Netflix เสียงก็กระหึ่มดีครับตัวนี้นะครับหูฟังตัวนี้กันน้ำในระดับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นะครับสามารถป้องกันรองน้ำจากเหงื่อหรือจากฝนทุกทิศทางได้นะครับเช่นการออกกำลังกายวิ่งปั่นจักรยานใส่โดนฝนอันนี้ใช้ได้ครับป้องกันได้ครับเรื่องความแฝงต่ำโหมดเกมนะครับตัวนี้จะไม่มีนะครับไม่มีพูดถึงเลยนะครับแต่เท่าที่ทดสอบดูอย่างเช่นการฟังเพลงบน YouTube การเล่นเกมก็จะมี เรื่อง delay บ้างนะครับที่ดูนะครับแต่ไม่ได้ delay มากขนาดนั้นนะครับก็จะมี delay แบบรอบก่อนนะครับ Redmi Buds สี่ Active ก็ delay เหมือนกัน Redmi Buds ห้า ก็ delay เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเจอตัวไหนที่มันมีโหมดเกมตัวนี้จะไม่ delay นะครับไมโครโฟนตัวนี้ให้มาข้างละสองตัวนะครับตำแหน่งอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงด้านล่างนี่นะครับมีฟีเจอร์ลดเสียงลมนะครับความเร็วลมกันได้ประมาณสี่เมตรต่อวินาทีนะครับยังไงลองฟังเสียงจากไมโครโฟนตัวนี้กันดูครับ
สวัสดีครับ เสียงที่ได้ยินตอนนี้คือเสียงจากหูฟัง Redmi Buds หก Active นะครับ ผ่านโปรแกรม Movie Pro บน iPhone นะครับ ตัวนี้มีไมโครโฟนมาข้างละ สอง ตัวนะครับ มีฟีเจอร์ตัดเสียงลมด้วยนะครับ ยังไงลองฟังและพิจารณาดูนะครับว่าเสียงเป็นยังไงนะครับ
หูฟังตัวนี้เชื่อมต่อแอป Xiaomi earbuds ได้นะครับ เรามาดูกันว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ หลังจากเชื่อมต่อนะครับนี่ครับหลังจากเชื่อมต่อแล้วตัวนี้ก็จะมีบอกสถานะแบตเตอรี่นะครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ของเคสชาร์จนะครับ แล้วก็จะมีท่าทางสัมผัสนะครับ ตัวนี้ก็ปรับได้นะครับ ว่าแตะหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง จะให้คำสั่งอะไรบ้างนะครับ ตรง Touch Control ตรงนี้นะครับ เพิ่มระดับเสียงนี่ครับกดค้างไว้นะครับลดระดับเสียงเล่นหยุดเพิ่มระดับนะครับประมาณนี้ครับ แล้วขั้นที่สองเอฟเฟกต์เสียงนี่คือการเปลี่ยน อี คิว นะครับก็มี อี คิว ให้เลือก ห้าอันก็คือว่ามีมาตรฐานนะครับ เสริมเสียงแหลมนะครับ เพิ่มเสียงแหลมนะครับ เสริมเสียงเบส เสริมเสียงพูดนะครับ เพิ่มระดับเสียงนะครับ ก็จะได้ยินดังขึ้นนะครับ ผมลองฟังดูละก็ช่วยได้ครับ ถ้าใครชอบแนวไหนลองลองปรับดูนะครับ แล้วก็มีตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ เปลี่ยนชื่อหูฟังนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ค้นหาหูฟังก็มีนะครับ ก็จะมีเสียงนะครับ ผมลองให้ดูนะครับ อันนี้คือเสียงจากหูฟังนะครับ ตอนนี้เราค้นหานะครับ อันนี้คือทั้งคู่นะครับ ก็จะเสียงดัง หน่อยนะครับ แล้วก็เฉพาะด้านขวาก็ได้นะครับ แล้วก็มีเกี่ยวกับหูฟังนะครับ ก็จะเป็นคู่มือผู้ใช้นะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ Redmi Buds หก Active นะครับ ให้แบตเตอรี่หูฟังมาข้างละ สามสิบเจ็ด มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็เคสชาร์จ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิแอมป์นะครับ หูฟังจะฟังได้สูงสุด หก ชั่วโมงนะครับ ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับ ผมลองใส่ สอง ชั่วโมงฟังก็ยังไม่มีเตือนว่าแบตอ่อนนะครับ ถ้าใช้ร่วมกับเคสชาร์จเนี่ยจะฟังได้มากสุดเนี่ยประมาณ สามสิบ ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ชาร์จด้วย Type C นะครับนี่ครับใช้สายของมือถือเลยก็ได้นะครับ ก็จะเป็นสถานะแบบนี้นะครับ มีระบบชาร์จเร็วมาให้ครับ ชาร์จ สิบ นาทีฟังได้ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ อันนี้ขอเทียบกับ Redmi Buds สี่ Active นะครับว่าต่างกันยังไงนะครับ รูปทรงเปลี่ยนไปนะครับ คนละแบบเลยนะครับ ทั้งเคสชาร์จแล้วก็ตัวหูฟังนะครับ ตัว Redmi Buds หก Active เนี่ยจะเป็นแบบ Earbud นะครับ แล้วก็ Buds สี่ Active เนี่ยจะเป็นแบบ In Ear นะครับ Redmi Buds หก Active เวอร์ชัน Bluetooth จะเป็น ห้าจุดสี่ นะครับ ส่วน Redmi Buds สี่ Active เนี่ย Bluetooth จะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสาม นะครับ สองตัวนี้จะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ Redmi Buds หก Active เนี่ยจะมีแบตเตอรี่เยอะกว่านะครับ ทั้งหูฟังแล้วก็เคสชาร์จนะครับทำให้ฟังได้ มากกว่าที่ สามสิบ ชั่วโมงนะครับ ถ้าตัว Redmi Buds สี่ Active เนี่ยฟังได้ประมาณสูงสุด ยี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ ทั้ง สอง ตัวเนี่ยต่อแอป Xiaomi earbuds ได้นะครับ แต่ Redmi Buds หก Active เนี่ยสามารถปรับเสียงผ่าน อี คิว ได้นะครับ แล้วก็ค้นหาหูฟังได้ ปรับ Touch Control ได้นะครับ แต่ Redmi Buds สี่ Active เนี่ยจะปรับเสียง อี คิว ไม่ได้นะครับ เสียง Redmi Buds หก Active เนี่ยจะฟังเพราะกว่านะครับ แล้วก็มีเบสเยอะกว่านะครับ สิ่งที่ชอบและไม่ชอบนะครับ สิ่งที่ชอบก็คือเรื่องดีไซน์นะครับ น่าจะเป็นรุ่นแรก ๆ เลยที่ Redmi ทำเคสใสแบบนี้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะนะครับ แล้วก็ตรงหูฟังก็เป็นแบบกึ่งใสๆนะครับ นี่นะครับ เห็นแผงวงจรด้านในนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าเออ มันก็เป็นดีไซน์ใหม่เนาะของทางแบรนด์อะไรเงี้ย ก็ดูดีนะครับ แบตเตอรี่ตัวเนี้ยให้มาเยอะนะครับ เทียบกับรุ่นก่อน ผมลองฟังมา สอง ชั่วโมงเนี่ยก็ยังไม่หมดนะครับ ไมโครโฟนนะครับ ตัวนี้มีตัดเสียงลมด้วย แล้วก็มีไมโครโฟน สอง ตัวนะครับ ชัดนะครับ ผมลองใช้ทดสอบกับแอป กับลองโทรคุยนะครับ อีกฝั่งแจ้งว่ายังได้ยินเสียงชัดนะครับ ไม่ต้องพูดดังมากนะครับ สิ่งที่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้คือมันไม่มีโหมดเกมนะครับ โหมดความแฝงต่ำมาให้นะครับ ถึงแม้จะเป็นบลูทูธ ห้าจุดสี่ แล้วก็ตาม แต่ก็ยังมี delay อยู่นะครับ ดีไซน์แบบใสเนี่ย แต่ต้องระวังหน่อย เพราะว่ามันเป็นรอยขนแมวง่ายนะครับ สักพักน่าจะมีเคสมาขายแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีรอยนิ้วมือนะครับ รอยขนแมวนะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะเห็นรอยมือชัดนะครับ เหมือน Redmi Buds ห้า เลยนะครับ ตัวนี้เปิดตัวแล้วสักพักนะครับ ที่จีนขายแล้วนะครับ ส่วนไทยเพิ่งเปิดตัวมาวันนี้นี่เองนะครับ ตรงกับวันแม่พอดีเลย ก็จะมีขายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ กับที่โลตัสก่อนนะครับ อันนี้ผมสั่งจากโลตัสแถวบ้านมาจากสาขาใหญ่นะครับ แล้วก็แบบส่งไวนะครับ ของก็เพิ่งมาถึงนี่แหละครับ ส่วนออนไลน์ถ้าศูนย์ไทยมีเมื่อไหร่ผมจะแปะลิงก์กำกับไว้ด้านล่างให้นะครับ เช็คได้ตลอดครับ ตัวนี้ราคาตั้ง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ช่วงนี้มีลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ยังไงเลือกดูร้านดีๆนะครับ เดี๋ยวจะมีย้อมแมวนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ถ้าชอบพี่ เอ ไอ ฝากกดไลค์กดติดตามได้เลยครับ